สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามกันนะครับ เรื่องแรกฟานไดค์พูดถึงลูกโหม่งของเขาที่ถูก วี เอ อาร์ ริบไม่ให้เป็นประตูว่าในโลกฟุตบอลคำตัดสินของผู้ตัดสินมีส่วนสำคัญต่อเกมอย่างเห็นได้ชัด และทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ก็ต้องรับมือกับคำตัดสินของผู้ตัดสินให้ได้ มันจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาถกเถียงกันในเรื่องของคำตัดสิน เพราะความจริงที่น่าผิดหวังยิ่งกว่าเรื่องนั้นมากๆก็คือลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามที่เอติฮัดสเตเดียม เรื่องต่อมาฟานไดค์พูดถึงรูปเกมในมุมมองของเขาว่าช่วงครึ่งแรกเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างเห็นได้ชัด แมนซิตี้ครองบอลเล่นกันได้แบบสบายๆ มีเบร์นาโดซิลวาถอยต่ำลงมาเชื่อมเกมบ่อยครั้ง โดยที่พวกกองหน้าของลิเวอร์พูลไม่สามารถสร้างความกดดันผู้เล่นแมนซิตี้ได้เลย โดกูเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาก คอนเนอร์แบรดลีย์จึงเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากหลายครั้ง ระหว่างดวลตัวต่อตัวกับโดกู ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเขามองว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากนัก แม้พวกเขาควรเล่นให้ดีกว่านี้ก็ตาม โดยเฉพาะตอนจังหวะครองบอล คำตัดสินของผู้ตัดสิน และจุดโทษมีส่วนทำให้โมเมนตัมของเกมเปลี่ยนไปอยู่ทางฝั่งแมนซิตี้มากขึ้น ทำให้พวกเขาต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนครึ่งหลังฟานไดค์มองว่าพวกเขาครองบอลได้ดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย แต่การเพรสซิ่งของพวกเขาก็ยังคงไม่ดีพออยู่ดี และควรเล่นกันในฐานะทีมให้ดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลจึงยังคงต้องค้นหาความสม่ำเสมอและเดินหน้ากันต่อไป ความพ่ายแพ้ย่อมสร้างความเจ็บปวดเสมอ แต่การแพ้ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามเป็นความพ่ายแพ้ที่สร้างความเจ็บปวดมากเป็นพิเศษ เรื่องต่อมาฟานไดค์เปิดเผยว่าเขาไม่สามารถสรรหาคำที่จะพูดออกมาได้ว่าการแพ้ซิตี้นั้นเป็นการแพ้ที่แตกต่างจากการแพ้ทีมอื่นๆที่ผ่านมาแต่อย่างใด แต่เขาคิดว่าในเกมที่แข่งกับซิตี้ลิเวอร์พูลก็พอมีช่วงเวลาที่ดีให้เห็นในเกมบ้าง แต่นักเตะคู่แข่งคือนักเตะแมนซิตี้ที่ลงเล่นในบ้าน นักเตะแมนซิตี้จึงสามารถสร้างความยากลำบากให้กับคู่แข่งได้เสมอทุกช่วงเวลาของการแข่งขัน มันอาจฟังดูน่าเบื่อ แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วจริงๆ ที่ลิเวอร์พูลต้องเดินหน้ากันต่อไป ตั้งใจทำงาน ดูแลรักษาความฟิต เพื่อค้นหาความสม่ำเสมอให้ได้ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ยาวนาน และมีเกมบิ๊กแมตช์ที่สำคัญอีกหลายเกมรออยู่ข้างหน้า ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเดินหน้ากันต่อไป ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์หลังจบเกมนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ของโรเบอร์สันหลังจบเกมกันนะครับ เรื่องแรกร็อบโบมองว่าพวกเขาเองนี่แหละที่ทำให้ตัวเองต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ตอนนี้เขาเชื่อว่าคงไม่มีทีมไหนหรอกในพรีเมียร์ลีกที่จริงจังกับอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ จนกว่าจะผ่านครึ่งทางของซีซั่นไปแล้ว พวกเขาจึงต้องกลับไปเก็บแต้มให้สม่ำเสมอมากขึ้นให้ได้ แล้วมาดูกันว่าพอถึงช่วงเวลาคริสต์มาสพวกเขาอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้พวกเขาแค่ต้องโฟกัสไปที่เรื่องของตัวเอง ด้วยการปรับปรุงประสิทธิภาพในการเล่นให้ดีขึ้นก่อน เรื่องต่อมาร็อบโบยืนยันว่าทุกคนยังไม่สามารถพูดถึงทีมที่จะได้แชมป์ในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ก็ตาม สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำให้ได้ในตอนนี้ก็คือ การกลับมาเอาชนะให้ได้อย่างสม่ำเสมออีกครั้ง เรื่องการลุ้นแชมป์ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาให้ความสำคัญในตอนนี้ พวกเขาแค่ต้องกลับไปเล่นให้ได้ตามมาตรฐานที่เคยทำได้อีกครั้ง เหมือนในเกมที่แข่งกับวิลล่าและเรอัลมาดริด หากพวกเขาสามารถเล่นได้ตามมาตรฐานนั้นอีกครั้ง เป็นประจำ พวกเขาก็จะเก็บแต้มได้มากขึ้น ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนก็ต่างคาดหวังเอาไว้ว่าทีมจะชนะติดต่อกัน สาม นัด อย่างที่หวังกันเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น พวกเขาจึงต้องก้าวไปข้างหน้ากันต่อไป แม้จะเพิ่งเจอกับความผิดหวังก็ตาม ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโรเบอร์สันหลังจบเกมนะครับผม ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์หลังจบเกมกันนะครับ เรื่องแรกอาร์เนอร์พูดถึงความคิดและความรู้สึกที่มีต่อผลการแข่งขันว่าแมนซิตี้เล่นได้ดีกว่าลิเวอร์พูลทุกด้าน โดยเฉพาะช่วงครึ่งแรก การแข่งกันในซีซั่นนี้คล้ายกับซีซั่นที่แล้ว แต่แตกต่างกันก็ตรงที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกเป็นอย่างมาก ทั้งที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้ ประตูจากลูกตั้งเตะที่ถูกริบไป มีผลทำให้รูปเกมเปลี่ยนไป แต่นักเตะแมนซิตี้ก็เล่นได้ดีกว่านักเตะลิเวอร์พูลตลอด เก้าสิบ นาที ซีซั่นที่แล้วนักเตะแมนซิตี้ไม่ได้สร้างโอกาสทำประตูได้มากมายขนาดนี้ แต่ซีซั่นนี้นักเตะแมนซิตี้กลับสร้างโอกาสทำประตูได้มากขึ้น และสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้อย่างมีประสิทธิภาพเรื่องต่อมาอาร์เนอร์พูดถึงบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลหลังเกมว่าทุกคนต่างรู้สึกผิดหวังหลังเริ่มต้นช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาได้ดีมากๆด้วยการชนะทั้งวิลล่าและเรอัลมาดริดแต่การแข่งขันกับแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทุกทีมไม่เว้นแม้กระทั่งลิเวอร์พูลแมนซิตี้เล่นกันได้ดีมากโดยเฉพาะช่วงครึ่งแรก เรื่องต่อมาอาร์เนอร์พูดถึงลูกโหม่งของฟานไดค์ที่ถูก วี เอ อาร์ ริบไม่เป็นประตูว่าเขาคิดว่าการที่ลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสองตั้งแต่ครึ่งแรกถือเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแล้วแต่การตัดสินของเหล่าผู้ตัดสินในจังหวะลูกโหม่งของฟานไดค์เป็นการตัดสินที่ผิดพลาดอย่างไรก็ตามเขาไม่ขอยกความผิดพลาดของผู้ตัดสินมาเป็นข้ออ้างที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้เพราะถ้าแม้ลิเวอร์พูลยิงประตูตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้แต่ผู้เล่นแมนซิตี้ยังคงเล่นกันได้ดีแบบนั้นทีมของเขาก็คงเจอกับปัญหาในช่วงครึ่งหลังเหมือนเดิมซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเขามองว่าถ้าลิเวอร์พูลสามารถรักษาสกอร์ตามหลังซิตี้ไว้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งจนพักครึ่งบางทีลิเวอร์พูลอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในช่วงครึ่งหลังได้ดีกว่านี้หลังช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลถูกโดกูและนิโก้โอไลลี่เล่นงานอย่างหนักเรื่องต่อมาอาร์เนอร์พูดปกป้องลูกทีมเรื่องการดวลกับนักเตะแมนซิตี้ในสนามว่าช่วงครึ่งแรกลูกทีมของเขาไม่ใช่ไม่อยากเข้าปะทะหยุดเกมรุกของนักเตะแมนซิตี้แต่อย่างใดแต่เป็นเพราะนักเตะแมนซิตี้ต่างหากที่ครองบอลเล่นกันได้ดีมากจึงทำให้ลูกทีมของเขามีอัตราชนะการดวลสำเร็จน้อยกว่าหรือไม่ก็เข้าปะทะนักเตะแมนซิตี้ช้าเกินไปเขามองว่าหากแผนการเล่นและแท็กติกที่วางเอาไว้นั้นได้ผลดีเรื่องการชนะการดวลกับคู่แข่งในสนามก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามเขาไม่ขอตำหนิลูกทีมในเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะในช่วงครึ่งหลังลูกทีมของเขาชนะการดวลได้มากขึ้นและสามารถแย่งบอลกลับมาเล่นได้หลายครั้งและควรทำประตูได้บ้างเรื่องต่อมาอาร์เนอร์ยอมรับว่าการที่ลิเวอร์พูลแพ้ไปแล้วถึงห้าเกมในลีกซีซั่นนี้เป็นเรื่องที่มากเกินไปจริงๆตอนนี้เขาจึงไม่ขอพูดถึงเรื่องโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกแล้วเพราะตอนนี้สิ่งที่เขาและลูกทีมต้องโฟกัสมากที่สุดก็คือการเก็บผลการแข่งขันที่ดีให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องลุ้นแชมป์อีกครั้งซึ่งความจริงในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่แปดส่วนทีมอันดับที่หนึ่งก็มีคะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลไปค่อนข้างไกลถึงแม้ว่าซิตี้จะมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลสี่แต้มก็ตามแต่เขาก็เคยพูดเอาไว้แล้วเมื่อซีซั่นที่แล้วว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการประเมินว่าทีมไหนมีโอกาสได้แชมป์ก็คือการประเมินหลังจากลงเล่นครบสามสิบแปดนัดไปแล้วรองลงมาก็คือการประเมินโอกาสลุ้นแชมป์ของทีมในช่วงหลังสิบเก้าเกมเพราะตอนนั้นทีมคุณได้เจอกับทีมคู่แข่งทุกทีมแล้วแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในตอนนี้ก็คือเรื่องผลการแข่งขันและสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาควรให้ความสำคัญก็คือเรื่องการลุ้นแชมป์และสิ่งที่แน่นอนที่สุดในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์หลังจบเกมนะครับประเด็นต่อมามาฟังบทวิเคราะห์หลังเกมที่น่าสนใจจากเจมส์เพียร์สกันนะครับ ลิเวอร์พูลไม่เหลือเค้าเดิม มาตรฐานตกฮวบ เกมเยือนแย่ยิ่งกว่าหายนะ ล่าสุดเจมส์เพียร์สก็ได้ออกมาเขียนบทวิเคราะห์หลังจบเกมเอาไว้ว่าชัยชนะต่อเนื่องเหนือแอสตันวิลล่าและเรอัลมาดริดทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเริ่มกลับมามีความหวังว่าสถานการณ์อาจกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีหลังจากทีมตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากมาหลายเดือนแต่บรรยากาศบวกทั้งหมดนั้นกลับถูกทำลายจนหมดสิ้นท่ามกลางฝนลงเม็ดและความพ่ายแพ้ย่อยยับที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อคืนวันอาทิตย์จนแทบมองไม่ออกว่าฟอร์มทีมที่เพิ่งกดชุดขาวมาแบบเหนือกว่าเมื่อห้าวันก่อนคือทีมเดียวกันกับที่ถูกแมนซิตี้เหยียบย่ำจนหมดรูปเดิมทีความคาดหวังว่าทีมของอาร์เนอร์จะเริ่มกลับสู่มาตรฐานเดิมมีพื้นฐานจากผลงานที่ดูดีขึ้นในช่วงสองเกมที่ผ่านมาแต่ผลลัพธ์ที่เอติฮัดทำให้เห็นว่าการมองโลกในแง่ดีอาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่พ่ายแพ้ในสกอร์ที่ขาดลอยเท่านั้นแต่ยังเป็นความพ่ายแพ้ด้านความคิดและทัศนคติแบบที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับทีมระดับนี้ นี่คือความพ่ายแพ้ในพรีเมียร์ลีกที่หนักที่สุดนับตั้งแต่อาร์เนอร์เข้ามาคุมทีมและเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สิบสี่ เดือนที่ลิเวอร์พูลยิงประตูในลีกไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นมาตรฐานของทีมตกลงอย่างรวดเร็วขณะที่แมนซิตี้ฉวยโอกาสจากความหละหลวมและความไม่แน่นอนของลิเวอร์พูลได้ทุกจุดตั้งแต่แดนหลังจนถึงแดนกลาง ยากจะเชื่อว่านี่คือทีมเดียวกันกับเกมที่บุกคุมเรอัลมาดริดแบบอยู่หมัดเมื่อไม่กี่วันก่อนแต่ที่เอติฮัดลิเวอร์พูลกลับเสียรูปแบบการเล่นเกือบทั้งหมดความจริงที่เจ็บปวดก็คือลิเวอร์พูลกำลังหลุดจากเส้นทางป้องกันแชมป์ผลงานในลีกตอนนี้ชัดเจนมากลิเวอร์พูลแพ้ถึง ห้า จาก สิบเอ็ด นัดแรกแชมป์เก่าทีมเดียวที่เริ่มต้นซีซั่นได้แย่กว่าลิเวอร์พูลก็คือเชลซีตอนซีซั่น สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ที่แพ้ หก นัดในช่วงเวลาเดียวกันไม่ใช่แค่ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับจ่าฝูงอาร์เซนอลที่ห่างกัน แปด แต้มเท่านั้นที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกังวลแต่รวมถึงลักษณะของความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลในช่วงนี้อีกด้วยที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าช่องว่างนี้ยากจะทวงคืนเพราะสิ่งเดียวที่คงเส้นคงวาในซีซั่นนี้ก็คือความสามารถในการสร้างปัญหาให้กับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำอีกของลิเวอร์พูลด้านเกมรับลิเวอร์พูลเปราะบางผิดปกติเสียไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูมากกว่าฟูแล่มที่ สิบห้า เสียด้วยซ้ำยิ่งเทียบกับซีซั่นที่แล้วช่วง สิบเอ็ด นัดแรกที่เสียแค่ หก ประตูช่องว่างยิ่งใหญ่จนน่าตกใจโรคแพ้นอกบ้านกลายเป็นโรคเรื้อรังและเป็นจุดอ่อนที่กำลังทำลายทุกอย่างเกมเยือนคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลแพ้รวดในเกมเยือนคริสตัลพาเลซเชลซีเบรนท์ฟอร์ดและแมนซิตี้และนี่คือครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพั พันสิบสอง ที่ลิเวอร์พูลแพ้เกมเยือนพรีเมียร์ลีก สี่ นัดติดต่อกัน โดยในซีซั่นแรกที่อาร์เนอร์คุมทีม เขาไม่แพ้เกมลีกนอกบ้านเลย จนถึงเดือนเมษายน แต่ซีซั่นนี้ภาพกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง มีความเห็นหนึ่งที่บอกว่าลิเวอร์พูลอาจพร้อมสำหรับเกมแชมเปี้ยนลีกมากกว่าเกมในประเทศ ซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะลิเวอร์พูลชนะ สาม จาก สี่ เกมในรอบแบ่งกลุ่ม และมีแนวโน้มว่าน่าจะทำได้ดีขึ้น เมื่อผู้เล่นใหม่เข้าที่เข้าทางมากขึ้นในเดือนมีนาคม แต่ต่อให้แชมเปี้ยนลีกไปได้สวย หากไม่แก้ปัญหาเกมเยือน การลุ้นท็อปโฟร์ยังดูไกลเกินไป เพราะจาก สิบแปด คะแนนเต็มนอกบ้านลิเวอร์พูลเก็บได้แค่ หก คะแนนเท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าน่าผิดหวังขั้นรุนแรง ความพ่ายแพ้ที่สนามเอติฮัดนั้นชัดเจน ลิเวอร์พูลเริ่มเกมช้า เจ้าบ้านคุมแดนกลางได้ทั้งหมด ทีมของอาร์เนอร์ตั้งเกมไม่ได้ และจังหวะเข้าปะทะมักช้ากว่าคู่แข่งเสมอ ครึ่งแรกลิเวอร์พูลชนะการดวลแย่งบอลเพียง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และลดเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งหลัง โกนาเต้คือจุดอ่อนที่ถูกมองอย่างเห็นได้ชัดโกนาเต้คือหนึ่งในตัวละครสำคัญด้านลบ มีส่วนทำให้ทีมเสียจุดโทษ ยืนตำแหน่งผิดพลาดตอนฮาลันทำประตู และฟอร์มโดยรวมยังคงแย่อย่างต่อเนื่อง แม้มีหลายคนมองว่าโกนาเต้กำลังกังวลเรื่องอนาคตของตัวเองจนเสียสมาธิ เพราะอีกประมาณ ห้าสิบสอง วัน เขาจะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมในต่างประเทศได้ แต่ผลงานตอนนี้ของโกนาเต้ไม่ใช่เหตุผลที่ดีเลย ที่ลิเวอร์พูลควรทุ่มเงินรั้งเขาเอาไว้ประตูของฟานไดค์ที่ถูกริบคือจุดเปลี่ยน ความรู้สึกไม่ยุติธรรมในจังหวะฟานไดค์โหม่งเข้าและโดนริบ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ โรเบอร์สันล้ำหน้าจริง แต่โรเบอร์สันก็ก้มหลบตัวออกไปอย่างชัดเจน ไม่ได้บดบังดอนนารูม่าและไม่น่ามีผลต่อการเซฟ แต่ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ อย่างไมเคิล โอลิเวอร์ ให้เหตุผลว่าโรเบอร์สันกระทำการโดยตรงต่อหน้าผู้รักษาประตู ซึ่งเป็นเหตุผลที่อาร์เนอร์มองว่าผิดพลาด อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์ไม่โทษจังหวะนั้นเป็นสาเหตุหลักของความพ่ายแพ้ เพราะซิตี้ยังคุมเกมเหนือกว่าอยู่ดี แต่เขาบอกว่าถ้ารักษาสกอร์ตามหลังแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งถึงพักครึ่งอาจมีโอกาสแก้เกมได้ดีกว่านี้ ส่วนประตูที่สองที่เสียก็เกิดจากความผิดพลาดซ้ำซากก่อนพักครึ่งลิเวอร์พูลเสียประตูแบบง่ายเกินไป เพราะขาดระเบียบวินัยในการป้องกันลูกเตะมุมสั้น มันสะท้อนอีกครั้งว่าทีมเสียโครงสร้างเกมรับที่ดีไปหมดแล้ว ในส่วนของเกมรุกของลิเวอร์พูลก็ไร้พิษสง จะเคยดุดันกลายเป็นไร้ไอเดีย เอกิติเก้แทบไม่มีบทบาท ได้บอลแค่ สิบเอ็ด ครั้ง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก กักโปที่ลงมาเล่นแทนก็พลาดโอกาสดีที่สุดของทีม ส่วนซาร่าก็สร้างสถิติสุดน่าแปลกใจ ด้วยการไม่ยิงและไม่แอสซิสต์ในเกมลีกกับซิตี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ทั้งเกมทีมมีโอกาสยิงเข้ากรอบเพียงลูกเดียวจากโซบอสไลน์การตัดสินใจส่งเคียซ่าลงท้ายเกมได้สร้างความข้องใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้ง ส่วนการจับฟลอเรียนเวียร์ตไปเล่นตำแหน่ง false nine เป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าเลยสักนิด ชัยชนะเหนือวิลล่าและมาดริดอาจเป็นเพียงพักหายใจชั่วคราว ความเป็นจริงก็คือลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้าง ทั้งเกมรับที่เปราะบาง เกมเยือนที่ย่ำแย่และแท็กติกที่ยังไม่ลงตัว อาร์เนอร์ต้องหาวิธีแก้ไขแบบเร่งด่วน เพราะหากปล่อยให้ฟอร์มนอกบ้านทรุดต่อเนื่องเช่นนี้ต่อไป ไม่ใช่แค่การลุ้นแชมป์ที่จะหายไป แต่แม้กระทั่งโควต้าแชมเปี้ยนลีกก็อาจหลุดมือไปอีกด้วย ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจหลังจบเกมของเจมส์เพียร์สนะครับ แล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านล่ะครับ คิดยังไงกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลในเกมกับซิตี้กันครับประเด็นต่อมามาต่อกันที่ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงเมื่อคืนกันนะครับ เดือดลิเวอร์พูลยื่นเรื่อง PGMOL จวก วี เอ อาร์ ริบประตูฟานไดค์เกมแพ้ซิตี้ ล่าสุดเจมส์เพียร์สจาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นเรื่องถึงฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าผู้ตัดสินและองค์กรผู้ตัดสิน PGMOL เพื่อแสดงความไม่พอใจอย่างจริงจัง หลังประตูโหม่งของเวอร์จิลฟานไดค์ถูกริบคืนในเกมที่แพ้แมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สาเหตุที่สโมสรลิเวอร์พูลต้องออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ เพราะมองว่าการตัดสินของผู้ตัดสินที่ไม่ให้ประตูนั้นไม่ใช่การตัดสินเชิงดุลยพินิจที่สมเหตุสมผลและไม่ตรงกับหลักกฎที่ระบุเอาไว้เลย เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นตอนที่แมนซิตี้นำลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก ฟานไดค์โหม่งลูกเตะมุมเข้าประตูไปแล้ว แต่ วี เอ อาร์ ริบประตูโดยให้เหตุผลว่าโรเบร์ตสันอยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้าและไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้รักษาประตูอย่างดอนนารูมา อย่างไรก็ตามฝั่งลิเวอร์พูลยืนยันว่าโรเบร์ตสันไม่ได้ขวางการมองเห็นของดอนนารูมา โรเบร์ตสันไม่ได้ยื่นตัวหรือขยับเพื่อก่อให้เกิดผลต่อการเซฟ และโรเบร์ตสันก้มตัวหลบออกจากเส้นการเล่นอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงไม่เข้าข่ายเกณฑ์ใดๆที่ควรริบประตูของฟานไดค์ หลังตรวจสอบภาพจากหลายมุม บุคคลระดับสูงของสโมสรลิเวอร์พูลมั่นใจว่าดอนนารุม่าไม่ได้ถูกบดบังวิสัยทัศน์เลย แต่คำอธิบายจาก PGMOL ก็คือโรเบร์ตสันกระทำอย่างชัดเจนต่อหน้าผู้รักษาประตู และสิ่งที่ทำให้สโมสรลิเวอร์พูลไม่พอใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็คือไมเคิล โอลิเวอร์ในฐานะผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ไม่ได้ให้ผู้ตัดสินในสนามอย่างคริสคาวานาไปตรวจสอบที่จอมอนิเตอร์ ทั้งที่ควรทำตามขั้นตอนของ วี เอ อาร์ เพื่อให้เกิดการถ่วงดุลตามระบบลิเวอร์พูลมองว่าถ้าผู้ตัดสินในสนามได้ไปดูด้วยตาของตัวเอง ผลลัพธ์อาจเปลี่ยนไป และประตูของฟานไดค์อาจถูกให้เป็นประตูตีเสมอ ซึ่งจะส่งผลต่อรูปเกมในช่วงเวลานั้น ทางสโมสรลิเวอร์พูลจึงมองว่าลิเวอร์พูลถูกริบประตูไปอย่างไม่เป็นธรรม จึงยื่นเรื่องร้องเรียนต่อฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าผู้ตัดสิน PGMOL ในท้ายที่สุด นี่ก็เป็นข่าวใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็มารอดูไปด้วยกันนะครับว่าฮาวเวิร์ดเว็บจะออกมาตอบว่าอย่างไร และจะมีการลงโทษคริสคาวานาผู้ตัดสินหลักในสนามรวมถึงไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ หรือไม่ก็มารอดูไปด้วยกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าการตัดสินของคณะผู้ตัดสินในเกมล่าสุดที่เจอกับซิตี้นั้นส่งผลทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ซิตี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลิเวอร์พูลแพ้ซิตี้ก็เป็นเพราะเป๊ปวางแผนได้ดีกว่าอาร์เนอร์และนักเตะซิตี้ทำได้ดีกว่านักเตะลิเวอร์พูลครับ ประเด็นต่อมามาดูข้อมูลที่น่าสนใจจากทางสควอก้าและแฟนบอลลิเวอร์พูลในชุมชน Reddit กันนะครับ ล่าสุดสควอก้าอีกหนึ่งสื่อสถิติชื่อดังนะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ได้รับผลกระทบและเสียผลประโยชน์จากการตัดสินที่ผิดพลาดของ วี เอ อาร์ มากที่สุดในซีซั่นนี้ โดยโดนไปแล้ว สี่ ครั้ง แม้จะมี หนึ่ง ครั้งที่ วี เอ อาร์ เอื้อประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูล แต่ภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่ได้รับผลกระทบและเสียผลประโยชน์เพราะการตัดสินที่ผิดพลาดของ วี เอ อาร์ มากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับทุกทีมในพรีเมียร์ลีก ส่วนทีมที่ได้รับผลประโยชน์จากการตัดสินที่ผิดพลาดของ วี เอ อาร์ มากที่สุดมีอยู่ด้วยกัน สอง ทีมก็คือทีมแอสตันวิลล่าและทีมแมนซิตี้ที่ได้ประโยชน์จากการตัดสินที่ผิดพลาดไปแล้ว สาม ครั้ง ด้านคุณฮาริกแคปิตอลแฟนบอลลิเวอร์พูลในชุมชนลิเวอร์พูลออนไลน์ Reddit ได้ออกมาสรุปข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหล่าผู้ตัดสินจำนวน เจ็ด คนที่ลงทำหน้าที่ตัดสินให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยนำข้อมูลเรื่องการตัดสินมาจากเว็บไซต์ Transfer Market แล้วนำมาวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ อีกครั้งนะครับ ซึ่งมีเรื่องที่น่าสนใจ สี่ เรื่องด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลเรื่องที่หนึ่งนะครับ ผู้ตัดสินที่ลงทำหน้าที่ตัดสินให้กับลิเวอร์พูลมากที่สุดก็คือแอนโทนีเทเลอร์ โดยแอนโทนีเทเลอร์ทำหน้าที่ตัดสินให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด ลิเวอร์พูลชนะ สิบสาม นัด เสมอ สิบสอง นัด และแพ้ สาม นัด โดยลิเวอร์พูลมีอัตราชนะคู่แข่ง สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และมีอัตราที่จะเก็บคะแนนได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก คะแนน เมื่อเทเลอร์ลงทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินให้ เรื่องที่สอง ผู้ตัดสินที่ถูกโฉลกกับลิเวอร์พูลมากที่สุดก็คือสจวตแอตเวล โดยสจวตแอตเวลทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งหมด สิบแปด นัด ลิเวอร์พูลชนะ สิบสี่ นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ สอง นัด โดยลิเวอร์พูลมีอัตราชนะคู่แข่งมากถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราที่จะเก็บคะแนนได้อยู่ที่ สอง จุดสี่สี่ คะแนน เมื่อแอดเวลเป็นผู้ตัดสินให้ เรื่องที่สาม ผู้ตัดสินที่เป็นตัวแสบและไม่ถูกโฉลกกับลิเวอร์พูลมากที่สุดก็คือไมเคิลโอลิเวอร์ โดยที่ผ่านมาโอลิเวอร์ลงตัดสินให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะ แปด เสมอ แปด และแพ้ เจ็ด นัด โดยลิเวอร์พูลมีอัตราชนะคู่แข่งอยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราที่จะเก็บคะแนนได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า คะแนนเท่านั้น เมื่อโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสินให้ และเรื่องที่สี่นะครับ เมื่อนำข้อมูลต่างๆ เรื่องการตัดสินของไมเคิลโอลิเวอร์ไปทำการวิเคราะห์เพิ่มเติมโดยเปรียบเทียบทีมลุ้นแชมป์ สาม ทีมอย่างลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และอาร์เซนอล ก็จะพบว่าทีมแมนซิตี้มีอัตราชนะคู่แข่งมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งถึง เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราการเก็บคะแนนได้อยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ คะแนน เมื่อโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสินให้ รองลงมาก็คือทีมอาร์เซนอล ส่วนลิเวอร์พูลมีอัตราชนะคู่แข่งและมีอัตราเก็บคะแนนได้น้อยที่สุดในบรรดาทั้งสามทีม เมื่อโอลิเวอร์เป็นผู้ตัดสินให้นะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลสถิติเรื่องผู้ตัดสินที่น่าสนใจ และเป็นประเด็นดังในโลกโซเชียลต่างประเทศในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ คิดยังไงกับข้อมูลชุดนี้กันครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ